สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการ น๊อตตี้ ทอล์ค นะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมอยากจะแนะนำนะครับถ้าเรามาที่อำเภอเชียงแสนนี่ครับชื่อร้านว่า แปดแปดแปด รีเวอร์ เชียงแสนครับที่นี่นะครับมีบรรยากาศนะครับสวยมากๆมีชุดแต่งตัวไหมครับโอ้โหสุดยอดเลยครับถ้าเรามาเข้ามานะครับใส่ชุดนี้ถ่ายรูปนะครับเราไปติดตามผมดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปไปเลยครับ ก็จุดนี้นะครับผมก็เดินดูเมื่อกี้นะครับในร้านโอ้โหมุมแต่ละมุมนี่สวยมากๆเลยแต่ตรงนี้นะครับเป็นหินหยกนะครับเวลาเรานั่งนะครับอุ่นๆผ่อนคลายนะเหมือนเลือดเราได้ชุบชีนะครับนี่ให้ดูก่อนนี่แบบนี้ครับ มันจะเป็นหยกเป็นหินนะครับแต่รู้สึกมันจะอุ่นๆนะฮะถ้าเรามานะครับ เรามานั่งนะครับได้ผ่อนคลายแต่ข้างบนนะครับมันจะเป็นที่นอนเลยนะเรานอนแล้วใช้เราเลือดเราสูบฉีดนะครับแล้วผ่อนคลายนะครับผมว่านะที่นี่น่าสนใจมากๆเลยครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์พี่ฝนนะครับจะเอาพี่ฝนเนี่ยมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับร้าน แปดแปด รีเวอร์ เชียงแสนนี่ครับมายังไงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ฝนกันครับไปไปเลย คือในช่วงนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ฝนนะครับสวัสดีครับพี่ฝนครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ฝนเป็นเจ้าของร้านชื่อร้านเลยนะพี่
แปดแปดแปด River เชียงแสนค่ะ
อ๋อแปดแปดแปด River
เชียงแสน
เชียงแสน
ค่ะ
ชื่อนี้มายังไงครับ
ชื่อนี้เนี่ยต้องบอกว่าบ้านเลขที่ บ้านเลขที่เราเนี่ย
อ๋อ
แปดแปดแปดทับสิบแปด หมู่แปด
โอ้สวยจริงๆ
อ่า แล้วก็เลขแปดเนี่ยเราถือว่าเป็นเลขเฮงนะคะ
อ๋อครับ
เราก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายเนาะ River เนี่ยมาจากเราเนี่ยอยู่ร้านเราติดแม่น้ำโขงเลย
อ๋อครับ
นะคะ เราก็เลยให้ชื่อว่าเป็น River ตัวฝนเองเนี่ยฝนชอบความเป็นสายน้ำเป็นแม่น้ำ
อืมอืม
เป็น signature ของเมืองเชียงแสนเนี่ย
ครับ
ว่าถ้ามาเมืองเชียงแสนเนี่ยจะเห็นคุ้งน้ำที่สวยที่สุดเลยของเมือง เพราะว่าเป็นเหนือสุดแดนสยามนะคะตัวนี้แล้วก็เชียงแสนก็คือชื่อเมืองเลยนะคะเราก็ต้องการที่จะโปรโมตตัวเมืองเราด้วยค่ะ
ของเมือง อ๋อ อืม ครับ อืมเป็นข้อดีเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาถ้ามาเชียงแสนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นร้านนี้สุดยอดจริง
ใช่แล้วก็ตัวฝนเองก็เป็นคนเชียงแสนโดยกำเนิด
ครับ อ๋อครับ
คุณยายฝนนี่เป็นเหมือนกับอายุ เก้าสิบหก ปี
ครับ
เป็นคนที่อยู่ยาวที่สุดของเมืองนี้ละ
โอ้โห
ใครๆก็รู้จักต้นตระกูลคืออยู่ที่นี่เลยเก้าสิบหก
เก้าสิบหกปีฮะ
ปีแล้วค่ะ
อืมครับอ่าจะเห็นว่าผมแต่งชุดแบบนี้นะครับเป็นชุดเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับจะถามว่าอันนี้เป็นธีมของที่ร้านใช่ไหมครับ
เป็น character ของการแต่งร้านของเราในส่วนของโซนด้านหน้านะคะ
อ่า อ๋อครับ
ไม่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครในเชียงรายค่ะ
ครับ อืมแปลว่าถ้าเรามาเข้ามาในร้านเนี่ย เราสามารถใส่ใส่ชุดแบบนี้ถ่ายรูป
ใส่ชุดถ่ายรูปได้เลยมีเป็นพ่อแม่ลูกมีเป็นแฟนกันได้หมดเลยนะคะ
อืม ครับ อืมครับผมเมนูตรงหน้านี้นะครับอยากให้พี่แนะนำนิดนึงนะครับเนาะเห็นว่าที่ที่เนี่ยครับคือชาเนี่ยก็จะมีหลากหลายใช่ไหมครับหลากหลายมากครับเนี่ยอย่างอย่างเห็นชาตัวนี้ครับสวยมากเลย
ค่ะได้ค่ะ มีหลากหลายค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
คือชื่อเขาชื่อชาอะไรครับพี่
ตัวนี้เป็นโคโค่โมชะ
โคโค่โมชะ
ใช่ค่ะโคโค่เนี่ยมาจาก
อ๋อ
coconut
ครับ
เราใช้น้ำมะพร้าวของอัมพวาร้อยเปอร์เซ็นต์ในการทำ
โอ้เลยครับ
ต้องอัมพวาด้วยนะคะ
ต้องอัมพวาด้วย
เพราะว่ามันจะหอม
ครับ
มันจะหวานมันจะไม่เปรี้ยวตามบ้านเราจะเปรี้ยว
ครับ ครับ
มะพร้าวบ้านนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เราใช้น้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ผสมน้ำเลย
โอ
ในการชงนะคะในการชง
้ แล้วอยู่ตรงข้างหน้านี่อีกอีกแก้วเลยนะฮะ
นะตัวนี้เป็นตัวที่ลูกค้าชอบมาทานสั่งมากที่สุดเลยก็คือตัวเมนูชื่อชูการ์ชู
ครับ ชูการ์ชู
ใช่ชูการ์ชูเนี่ยมาจากตัวช่อดอกมะพร้าวตัวนี้เป็นน้ำอยู่ในลูกแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นเหมือนตัวงวงมันนะคะ
ครับ ครับ อืมอืม ครับ
เอาง่ายๆเหมือน feeling เรารสชาติจะคล้ายๆน้ำตาลสด
อ้าว
แต่ว่ารสมันจะเบากว่าเขาเรียกว่ามาจากงวงเขาเรียกช่อดอกมะพร้าวนะคะ
ครับ อ๋อ อืมครับเพราะน้ำตาลสดมันจะหนักๆหน่อยเนาะ
แล้วก็เราใช้ของแท้ ใช่ใช่
อ่าอืม
แล้วก็เมนูนี้ไม่ใส่น้ำตาลเลยเป็นหวานธรรมชาติ
หวานธรรมชาติเลยอ๋อ
ใช่จะลดพวกแบบเบาหวงเบาหวานแล้วก็เพื่อสุขภาพแคลอรี่ต่ำสองตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ชูรสชาได้ดีมาก
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อครับ
ต่างประเทศไม่มีนะคะเพราะว่าเขาไม่มีมะพร้าวเนาะ
อ๋อ เออเขาไม่มีมะพร้าวอืม
อ่าใช่เราเอาความเป็นไทยผสมความเป็นญี่ปุ่นเพราะว่าชาที่เราใช้เนี่ย
ผสมผสาน อืม
เรานำเข้าจากเมืองญี่ปุ่นเมืองยาเมะนะคะตัวนี้เป็นชาที่หอมไม่มีรสฝาดช่วยเรื่องสุขภาพด้วยแล้วเราเอามาผสานกันเนี่ยรสชาติมันจะยิ่งโดดพุ่งออกมาเลยจากการกินชาอย่างเดียว
ครับ อ๋อ อืม แล้วอีกอะไรเมนูที่เป็นเค้กนี่นะครับ
ตัวนี้เป็นชีสเค้กหน้าไหม้
ชีสเค้กหน้าไหม
ใช่แต่ว่าเรา top ด้วยตัวยูสุตัวที่ร้านเราเนี่ยจะเน้นเมนูที่เกี่ยวกับเลมอนเกี่ยวกับส้มยูสุ
อืม ครับ อืม
เกี่ยวกับมะพร้าว
อืมครับ
นะคะจะเป็นในโทนนี้เราก็เลยเป็นชีสเค้กหน้าไหม้
อ๋อ อ๋อ
top ด้วยตัวซอสยูสุมันจะเปรี้ยวอมหวาน
โอ้ ครับ
จะไม่เหมือนส้มบ้านเราหน่อยนึงเพราะว่ามันจะหอมแล้วหวานอมเปรี้ยว
อืมอืม อ๋อ
มันจะหอมแบบหอมเป็นมันเป็นส้มต่างประเทศนะคะมันเป็นส้มที่ดังที่เกาหลีกับที่ญี่ปุ่น
ครับ อ่า อ๋อ
สองประเทศนี้เขาจะมีชื่อเสียงทางด้านนี้
ที่ร้านทำเองเลยพี่
ที่ร้านตัวตัวแยมส้มนำเข้า
อ๋อน้ำอ๋อครับ
นะคะนำเข้าชาส้มเนี่ยนำเข้าแต่ว่าตัวเค้กเนี่ยเราทำเองหมด
อืมครับ เราทำเองโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดตัวนี้นะฮะไฮไลท์เลย
ใช่ โอ้ไฮไลท์เลยค่ะตัวนี้คือ
คือ ครับ
บอกเลยว่าถูกและดี
อืมถูกเลยครับ
เออถูกและดีเพราะว่าเรา
ครับชื่ออะไรพี่ตัวนี้
ตัวนี้เนี่ยเป็นบราวนี่สตรอเบอรี่
บราวนี่สตรอเบอรี่
มัทฉะ
มัทฉะอีกทีหนึ่ง
มันมีส่วนผสมเนี่ยเราเราพยายามที่จะใช้อะไรเป็นของเชียงรายนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเราใช้ผลไม้ของบ้านผลไม้ของเชียงรายเขาดังอยู่แล้ว
ครับ
เขาใช้ของดีมากแล้วกินเข้าไปเนี่ยสตรอเบอรี่ที่เขาเอามาทำอะค่ะมันเปรี้ยวอมหวาน
ครับ อ๋อ
เราก็เอามา mix ในตัวผลไม้ของเราเอ้ยในตัวชาของเราในตัวบราวนี่
อืมอืม ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ top เนี่ยเรามีอัลมอนด์
ครับ
มีลูกเกด
ครับ
คือมีธัญพืชหลายๆอย่าง
อืมอืม
แล้วตัวชาเนี่ยเราไม่ได้ใช้ชาแบบบอกเลยว่าไม่ได้ชาเกรดเบเกอรี่เนาะ
อืมอืมครับ
มันจะเป็นชาเกรดที่พรีเมียมขึ้นมานะคะ
อ๋อครับ
เวลากินเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกกรอบนอกแต่นุ่มใน
อืมอืม
texture เนี้ยเราทำไม่เหมือนกับร้านอื่น
ครับ
ร้านอื่นจะเป็นบราวนี่ก็คือบราวนี่นุ่มๆนะคะแต่ของเราจะเป็น
อืมอืมอืม
texture ที่เป็นกรอบนอกและนุ่มใน
อ๋อ
ตัวนี้แล้วก็ด้านบนเนี่ย top ด้วยตัวผลไม้ของเชียงรายมีพวกสับปะรดภูแล
อืม ครับ
มีพวกแก้วมังกรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้
อืมอืมโอ้นี่แหละครับพี่ตรงนี้แหละฮะ
ตัวนี้เป็นชาเกนไมค่ะ
เป็น ชาเกนไมครับ
ใช่ค่ะชาเกนไมตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นเป็นชาข้าวคั่วนะคะ
อ๋อครับ
ชาข้าวคั่วแล้วก็ blend กับตัวเซนชะ
ครับ
ชาเขียวเนี่ยเขามีมัทฉะเซนชะ
ครับอืม
นะคะมีเกียวกุโระมีหลายแบบ
ครับ อืมอืม
หลายเรื่องราว story ของเขา
อ๋อ
นะคะแต่ตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวเซนชะที่เป็นตัวเกนไมนะคะเป็นชาใบผสมกับข้าวคั่วญี่ปุ่น
อ๋อครับ ครับอืม
แล้วเราเอามาทำเป็น cold brew ตัวนี้ cold brew
โครบิว
อ่า cold brew การชงชาจะมีแบบร้อนแล้วก็แบบเย็น
ใช่ใช่ครับที่รู้มา
อ่าตัวนี้จะเป็นสกัดเย็นเราจะใช้น้ำแข็งกับน้ำเย็นเพื่อดึงรสชาออกมา
สกัดเย็น โอ้โห
มันจะเป็นต่างกับการสกัดร้อนสกัดร้อนคือใส่น้ำร้อนลงไป
ครับ อืมอืม
อย่างอูหลงเนี่ยเราสกัดร้อนเราต้องสกัดร้อนเพราะเป็นชาหมักแต่ตัวเนี้ยมันกึ่งๆเป็นชาสดอบแห้ง
ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เราสามารถใช้ตัวน้ำสกัดเย็นออกมากลิ่นหรือ
สกัดเย็นได้ อ๋อ
texture ความเป็นพื้นฐานของมันจะออกมาเลยตัวนี้
ครับ โอ้ สุดยอดครับ เห็นว่าอีกหน่อยเนี่ยจะมีติ่มซำด้วย
ค่ะติ่มซำใช่ค่ะ
คนที่อยู่ภาคใต้เนาะเขาชอบกินติ่มซำถ้ามาเชียงรายเนี่ยต้องได้มาที่ร้านนี้จะได้มีกินติ่มซำด้วย
ติ่มซำ ค่ะ
นี่แผนไว้ใช่ไหมครับ
ฝน ฝนเป็นคนไปภาคใต้บ่อย
ครับ
แล้วก็แฟนผมก็เองเป็นคนใต้เนาะ
อ๋อ
อ่าคือเช้ามานี่เขาจะกินติ่มซำ
ติ่มซำเป็นส่วนใหญ่ใช่ครับ
ใช่แล้วเราแหละเรารู้สึกว่าเชียงรายไม่มีติ่มซำ
ครับ
อ่าเราเลยแล้วเราไปกินมาหลายที่เราไปกินกรุงเทพอะไรก็กินมา
ครับอืม
เราก็เลยอยากทำตัวติ่มซำให้ให้คนเชียงรายหรือแม้กระทั่งคนมาเที่ยวเนี่ยได้กินแต่เป็นติ่มซำฟิวชั่น
อืม อืม ได้กิน อืม ดัมฟิวชั่น
อย่างตัวนี้เราทำเองนะคะ
อ๋อ
เป็นเกี๊ยวลวกแดนมังกร
โอ้โหยังมีชื่อเลยนะเกียวนะพี่เนาะสุดยอดจริง
อ่า อ่า อันนี้เป็นผสมผสานระหว่างหมูสับมีแห้วมีกุ้งนะคะแล้วเราจับจีบเอง
ๆครับอ๋อ ครับ
แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยเป็นของหุ้ยเม้งหุ้ยเม้งนี่เขาเป็นเจ้าดังบะหมี่เจ้าดังของเชียงราย
อ๋อ
เราใช้แป้งของหุ้ยเม้งทำ
โอ้โหมีเรื่องราวข้างในด้วย
ค่ะ โอ้มีเรื่องราวหลายอย่างเลยค่ะ
สุดยอดจริงๆพี่
ใช่ค่ะ
ถามสักนิดนึงครับเมื่อก่อนพี่ก่อนจะเปิดร้านเนี่ยครับก่อนหน้านู้นนะพี่ทำอะไรมาก่อนครับพี่
ค่ะ ก่อนหน้านู้นเนี่ยจริงๆตอนนี้ยังทำอยู่นะคะก็คือมีร้านสปาอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ อ๋อทำอยู่ อ๋อครับ
นะคะแล้วก็อยู่แล้วก็เรียนที่กรุงเทพมาใช้ชีวิตทำธุรกิจตั้งแต่เด็กและอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ อืมอืม อืมครับ
แล้วก็มาทำตัวเตียงหินหยกร้อน
ตัวเต็งของหินหยกร้อน
ใช่เป็นที่นอนสุขภาพที่ข้างหน้า
อ๋อ
top เป็นหินนะคะ
อ๋อครับ
นอนเพื่อให้เหมือนร่างกายมันผ่อนคลายลดอาการปวด
เหมือนนวดเป็น อ๋อครับ
ก็ขายตัวนั้นเป็นหลักแล้วก็กลับมาบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ก่อนแม่เขาทำเป็นโรงแรมเป็นโฮสเทลที่เนี่ยใช่ค่ะแล้วเราก็มาคิดว่ามันไม่มีแขกเนาะ
ตรง ตรงนี้ใช่ไหมครับ อืมอืม
มันไม่มีลูกค้า
ครับ
เราก็เลยปรับบ้านเราเนี่ยเราเป็นคนชอบไปคาเฟ่เป็น
ครับ
cafe hopping อะว่าง่ายๆไปหมดอะทุกที่
อืมอืมอืม ครับ
เราก็เลยว่าเอ้ยเราน่าจะทำได้
อืมอืม
อ่า
ครับ
ปรับบ้านเนี่ยเป็นคาเฟ่ดีกว่า
เป็นคาเฟ่เลยอืม
แล้วก็เป็นศูนย์ทดลองนอนเตียงหินหยกร้อนเพราะว่า
อ๋อ
ทางภาคเหนือเนี่ยจะหนาวเวลาหนาวจะปวดเข้ากระดูก
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยเป็นศูนย์ตัวทดลองตัวเตียงนี้ด้วยมีสักห้องหนึ่ง
อืม ครับ
ให้ลูกค้ามานอนลองกินชา feeling อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมครับ
ถ้าสนใจก็ซื้อไป
อืมสุดยอดเลยครับเอาง่ายตอนนี้ก็ยังเปิดบริษัทอยู่
ก็ยังเปิดอยู่ไปไปมามาใช่ค่ะแล้วก็มาเปิดตัวนี้
ทำอยู่ใช่แล้วครับ ทำไมถึงเลือกเปิดเป็นแนวคาเฟ่แบบชานี่พี่เห็นชาเป็นหลากหลาย
จริงๆแล้วเราต้องบอกว่าคาเฟ่เนี่ยเยอะมาก
ครับ อ่าครับ
แล้วโดยส่วนตัวแต่ก่อนเป็นคนกินกาแฟนะคะ
ครับ
แล้วก็พอได้มาชิมชาเนี่ยแต่จริงๆเราก็กินชาแบบอีกอีกแบบหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วพอมีอยู่วันหนึ่งเราไปสัมผัสชาเป็นร้านชาอย่างเงี้ยเป็นร้านชา
ครับ
special เนี่ย
ครับ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบอะ
อืมอืม
มันเปิดประสบการณ์เราว่ามันมีชาแบบนี้ด้วยเหรอ
ครับ อืม
มันทำยังไงมันกินยังไงมันยังไงเนี่ยเราอยากรู้
ครับ อืมอืมอืมอยากรู้
เราก็เลยไปเรียนเลย
อ๋อ
หาในว่าเอ้ยเขามีเรียนที่ไหน
อืมอืม
เราก็ไปเรียนไปเรียนชงชาตัวเนี้ยมาโดยเฉพาะ
ครับ อืมอืม
แล้วพอเรายิ่งเรายิ่งทำเรายิ่งชงไปทุกวันทุกวันเนี่ยเอ้ยเราเริ่มหลงรัก
อ๋อเริ่มชอบ
เพราะเรารู้สึกว่า
มี passion กับสิ่งนี้ครับ
เออกินแล้วมันเรากินทุกวันกินอร่อย
ครับ อืมอืม
อร่อยด้วยแล้วก็มันทำให้เหมือน mood ในการทำงานเราดีขึ้นนะคะ
ครับ อ๋ออืม
แล้วเราก็เป็นแต่ก่อนเนี่ยตอนสมัยเด็กๆเคยเป็นบาริสต้า
อ๋อพี่อ่ะโอ้โหเป็นหลายอย่างเนาะ
ใช่เคยเป็น ตอนเด็กๆตอนเหมือนกับเราเรียนมหาลัยอะค่ะแล้วเราก็ไปรับจ็อบพิเศษ
ครับ ครับ อืม
ไปเป็นบาริสต้าชงกาแฟ
ครับ
เราก็เลยพอมีพื้นฐาน
อ๋อครับ
ที่จะเอามาปรับสูตรปรับอะไรเอง
อืม
พอกินไปกินมาก็ปรับสูตรเองเลย
อืม ครับ
ว่าเฮ้ยเราอยากไม่เหมือนใครอะ
อืมอืม
เราไม่อยากเหมือนใคร
ครับ
เราก็คิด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 ออกมา
อ๋อครับโอ้
เป็นแบบนี้แล้วเราก็อยากให้เปิดประสบการณ์คนเชียงรายว่า
ครับ อืม
ชาเนี่ยมันมันมีชาที่มากกว่าชาใบแต่งสีแต่งกลิ่นนะ
อืม อืม
อ่ามันมีชาที่เหนือชั้นกว่านั้นนะหรือแม้กระทั่งชาเชียงรายเองเนี่ยอย่างอู่หลงเชียงรายเนี่ยดีอยู่แล้วบางคนไม่เคยทานหรือทานแต่ทานแล้วชงไม่ถูกวิธี
อืม ครับ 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 อ๋อ อืม
มันก็จะทำให้ขมให้ท้องผูก
เพี้ยนรสชาติเพี้ยนไป
ใช่ค่ะชานี่ detail เยอะมาก
อืม อืม
แม้กระทั่งน้ำผิดเวลาผิดต่างๆนานาจะเพี้ยนเลย
มันก็จะเพี้ยนเลย โอ
บางค้นก็เลยมีเหมือนกับทัศนคติที่แย่กับชา
กินแล้วไม่เห็นอร่อยเลย
เออกินแล้วไม่อร่อยกินแล้วขมกินแล้วท้องผูกอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราคือชงไม่ถูกวิธี
ชงไม่ถูกวิธีเขาอ๋อ
ชงปริมาตรไม่ถูกต้องแต่พอทุกอย่างมันถูกต้องแล้วเนี่ยชานี่มีเป็นพันเป็นหมื่นปี
อืม อืมอืม
สมัยตั้งแต่ราชวงศ์จีนตั้งแต่ราชวงศ์ญี่ปุ่น
ครับ ครับ
มาจนถึงเข้าสู่ไทยนะคะ
อืมพี่เปิดสามเดือนเนี่ยนี่คือโควิดมาก่อนนะ
โควิดมาก่อน
พี่คิดยังไง <laughs> เปิดในท่ามกลางโควิดคือคือ
<laughs> เราต้องคิดบวกเนาะเอาง่ายๆเราต้องคิดบวก
โอ้คือบางคนไม่กล้าเปิดนะ
บางคนไม่กล้า
โอ้คุณลูกค้าจะมาไหมเนี่ยโควิดก็อยู่อีกยาว
เออ เราคิด
อะไรทำให้พี่เปิด
เอออะไรทำให้พี่เปิดเนาะ
ร้านนี้ขึ้น ครับ
ก็คือพี่คิดว่าโควิดเนี่ย
ครับ
มันอยู่กับเราไม่นาน
อืมอืม
แต่การกินอ่ะมันอยู่กับเราทุกคนตลอดชีพอยู่แล้วถูกไหม
อ๋อ
วันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราฉีดวัคซีนกันโควิดมันก็ซาแต่ถ้าเราไปเปิดตอนนั้นเนี่ยเราก็เตรียมตัวไม่ทัน
อืมครับ อืมรับมือไม่ไหว
อย่างอ่ารับมือไม่ทันอย่างสมมติพี่เปิดก่อนเนี่ยพี่รู้เลยว่าอะไรมันไม่ดีอะไรมันไม่ถูกต้องอะไรมันไม่เหมาะกับเรา
ครับ อืมอืมอืม
เราจะปรับจะแก้ยังไงเราสามารถ handle ได้ตั้งแต่ลูกค้าน้อย
อืมอืมอืมครับ
ถ้าสมมุติลูกค้ามากขึ้นมาเนี่ย เราก็ handle ได้ แต่เราต้องคิดบวกไว้ก่อน
อ๋อ ครับ
ถ้าไม่ดีเราก็ปรับ
อืม
โฆษณาไหม
ครับ
ยิง ad ไหม อะไรไหมก็ปรับไปนะคะเพราะบ้านมันก็เป็นบ้านเรา
อืม อืม อืม
บ้านเราก็ไม่เฉา แม่พี่อยู่ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมืดๆอย่างเงี้ยอืม
อืม ครับอืมแล้วมีอุปสรรคไหมพี่เวลาเปิด
อุ้ยมีมีมีอุปสรรค
อะไรที่รู้สึกว่าหนักที่สุดอะ
จริงๆแล้วมันคือหนึ่งพี่ไม่ได้ถนัดทางด้านการจัดการทางร้านอาหารมาก่อนพี่เป็นจัดการทางด้านธุรกิจสปา
อ่า ครับ อ๋อ
ธุรกิจขายปลีก
อ๋อมันมันต่างกันเลยพี่
มันจะ feeling ต่างกันหน่อยนึง
ครับ
ก็คือการทำร้านอาหารเนี่ยมันมี detail อย่างเช่นของเสียของอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแลจัดการรวมถึงพนักงานด้วย
อืมอืม ครับ อ๋อ
ให้เขาเหมือนแบบมีความรู้ที่สุดที่จะคุยกับลูกค้าได้ประทับบริการยังไงให้ประทับใจ
อืมอืม ครับ
ทำยังไงให้รวดเร็วเหมือนที่เวลาเราไปร้านอื่นแล้วเราอยากได้อะไรจากเขาอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เราก็ต้องมาทำของเราอ่ะให้เหมือนกับที่เราอยากได้ของเขาอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
เออบางทีลูกน้องพี่ก็มีนะมีช้าเพราะเราเปิดร้านใหม่เนี่ยมันก็ธรรมดา
ครับ อืมอืม ครับ อืมอืม
เออเราก็ค่อยๆปรับกันไปเนี่ยค่ะ
อ๋อครับในอนาคตแล้วพี่
ค่ะ
พี่มี plan หรือมีโปรเจกต์อื่นไหม
อย่างถ้าตอนนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวบราวนี่ของเราเนี่ย
ครับ เพิ่มขึ้น
อ่าขายออนไลน์
ใช่ไหมครับ อ๋อ
เราแรกๆโควิดยอดมันน้อยอยู่แล้ว
ครับอืม
เราก็ต้องหาอะไรอย่างอื่นทำเพิ่ม
อืมอืม
ออนไลน์เนี่ยเราหาอะไรที่เฮ้ยมันแห้งมันอยู่ได้นาน
อืมอืม
แล้วมันเป็น signature
ครับ
เราก็คิดค้นขึ้นมา
อืม
แล้วเราก็ทำเป็นส่งขายออนไลน์มันก็เพิ่มรายได้ของร้านมากยิ่งขึ้น
อ๋อ อื
แล้วก็ถ้าเรามีอีเวนท์ที่กรุงเทพ
ม ครับ
เราก็ไปเปิดให้คนเขารู้จักเราบ้าง
อ๋อ
นะค่ะถ้ามันดีเนาะก็อาจจะขยายสาขาเพิ่ม
ครับ อ๋อนี่ในอนาคต
ในอนาคตอาจจะมีไปลงที่เชียงใหม่หรือในกรุงเทพ
ครับ อืม
แต่ว่าขอให้มันเรารู้ชัดรู้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครื่องดื่มแล้วก็อาหารก่อน
อืมสุดยอดเลยครับ
ค่ะ
ช่วงนี้อยากให้พี่ให้กำลังใจ
ค่ะ
คนที่ดูรายการเพราะว่าบางคนเขาทำธุรกิจอยู่
อืม
แล้วเกิดความท้อเพราะตอนนี้เจอปัญหาเหมือนกันเลยฮะ
อืมใช่เปิดเจอเหมือนกันหมด
ใช่แต่ผมสัมภาษณ์พี่แล้วผมรู้สึกว่าพี่เปิดในท่ามกลางที่วิกฤตเลยมุมมุมบวกมุมบวก
อืม
<laughs> มุมบวกที่ดีทำให้รู้สึกว่ากล้าเปิดกล้าทำ
อืม
ช่วงนี้อยากให้พี่ให้กำลังใจนะครับ
คือการทำธุรกิจเนาะพี่ทำธุรกิจมาเป็นสิบปี
ครับ ครับ
ถ้าเราท้อก่อนอะเราก็ไม่ถึงจุดหมายถ้าเราแก้ปัญหานักธุรกิจคือนักแก้ปัญหา
อ๋อครับ
อ่าถ้าเราแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ยเราก็คือทำธุรกิจไม่ success
อืมอืมอืม
อ่าบางคนไม่คิดแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเลยด้วยซ้ำ
ครับ อืมอืม
จนมุมก่อนอย่างเงี้ย
ยอมเสียก่อน
ยอมซะก่อน
ไม่เอาไม่ไหวละ
นะคะไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมีเลยเนี่ยคือกำลังใจที่ต้องสร้างด้วยตัวเอง
อ่า อืมอืมครับ
คือใครจะพูดไงเราไม่ต้องสนใจแต่ถามว่าเรารับ
ครับ
feedback เขาได้หมายความว่าให้เขาว่าเฮ้ยฉันไม่ดีตรงไหน
อืมอืม อืมอืมอืมครับ
อ่า แล้วเรามาคิดว่ากูไม่ดีอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเออแล้วถ้ามันไม่ดีอย่างนั้นเราก็ค่อยๆปรับไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปเราต้องฟังเสียงจากลูกค้า
อืม ครับ อืม ครับ
ว่าลูกค้าเขาคอมเมนต์ว่ายังไงเราก็คอยปรับปรับปรับเราอย่าไปยืนกระต่ายขาเดียว
อืมอืม อืม ครับอืม
อ่าลูกค้าไม่ดีเราปรับไม่ดีเราปรับไม่ดีเราปรับ
อืม
เอามันจนสำเร็จ
อืมครับ
แล้ววันหนึ่งอ่ะเราก็จะได้รับความสำเร็จนั้นเองถ้าเราไม่ท้อก่อน
อืม ครับแปลว่าพี่มีมุมมองต่ออุปสรรคเนี่ยเป็นทางที่ทางที่บวก
ค่ะ ใช่
สุดยอดเลยนะพี่เนาะ
ค่ะ
พูดถึงเราได้สัมภาษณ์พี่แล้วเนี่ยถือว่าสุดยอดจริงๆครับคือในช่วงสุดท้ายเนี่ยผมอยากให้พี่ฝากร้านหน่อยพี่
ค่ะ
ว่าร้านนี้พี่ตั้งอยู่ที่ไหนของอำเภอเชียงแสนเชียงรายนี่ครับ
ค่ะ ร้านจะอยู่ที่โครงการโขงวิวพลาซ่านะคะจะอยู่ติดแม่น้ำเลยอยู่ในเขาเรียกว่าตำบลเวียงคือในเมืองของเมืองเชียงแสน
ครับ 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 ครับ
นะคะอยู่ติดถนนเลยนะคะอย่างนักบิ๊กไบค์นักจักรยานเนี่ย
อืมอืมครับ ครับ
จะผ่านหน้าร้านตลอด
อืมอืม
นะคะ หาง่าย
ครับ
ที่จอดรถสะดวก
อืมครับ
นะคะมีเป็นสิบคันแล้วก็อยู่ในเขาเรียกโครงการโขงวิวพลาซ่าแนะนำว่าวิ่งเส้นบายพาสเดี๋ยวนี้สะดวกมาก
อืม อ๋อ ครับ
จากในเมืองเชียงรายวิ่งบายพาสไม่ต้องวิ่งเส้นเก่า
ตรงมาเลย
ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีถึงแล้วก็มาไหว้พระธาตุจอมกิติ
อืม ครับ
ไหนๆมาแล้ว
ครับ
มาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำ
อืมแวะร้านนี้ก่อน
นะคะแนะนำใช่แล้วก็วัดพระธาตุผาเงามาเหมือนเรามามาร้านแล้วก็มาเอาบุญเข้าตัว
อืมครับ ครับอืมครับเปิดทุกวันไหมพี่ที่ร้านเนี้ย
หยุดวันจันทร์ค่ะ
อ๋อหยุดวันจันทร์
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
อ๋อครับหรือว่าเราจะเข้าไปดูที่เพจ Facebook ก็ได้ครับ
Facebook ได้เลยค่ะ
ครับเพจชื่อ
เพจค่ะชื่อตามชื่อร้านเลยค่ะแปดแปดแปด
ชื่อร้านนี้ ครับ
River เชียงแสนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย
ครับ อ๋อเข้าไปดูได้ครับหรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้
search ขึ้นหมดได้หมด โทรมาสอบถามได้ค่ะถามทางเบอร์โทรนะคะศูนย์เก้าศูนย์ค่ะเก้าเก้าห้าสี่หกเก้าเก้าค่ะ
ครับฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่ ครับ อืมนะครับโทรมาก่อนก็ได้ครับว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับหรือว่าร้านเปิดไหมปิดตรงไหนยังไงเงี้ยโทรมาสอบถามหลายๆอย่างได้ที่ผมพูดเมื่อกี้ครับเนาะจริงๆปิดวันจันทร์วันเดียว
ค่ะ ค่ะ ปิดวันจันทร์วันเดียวค่ะ
แล้วเปิดกี่โมงนะพี่อีกที
แปดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
อ๋อแปดโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ
มีเมนูติ่มซำมีเมนูชาชาเรามีทุกประเภทแต่แนะนำเป็นชาญี่ปุ่นชามัทฉะแต่ว่าชาจีนชาอูหลงของเชียงรายก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ อ่าครับ
แล้วก็มีชาใต้ก็มีนะคะเป็นชามาเลนะคะแล้วก็ชาไต้หวันจะเป็นชานม
ครับ อ๋อ โอ
นะคะเบเกอรี่ทำเองทุกอย่างสดใหม่นะคะแล้วก็อาหารจะเป็นติ่มซำฟิวชั่นค่ะ
้ อ๋อคือถ้าเราเข้ามาตรงนี้เราได้กินชาหลากหลายแน่นอน
แน่นอนค่ะ
ได้กินทั้งชาใต้ชาเหนือชากลางเนาะทั้งหมดชาไต้หวันชามีอะไรครับมีหมดเลยครับ
ค่ะ คือเราเลือกมาเฉพาะที่เหมือนเขาเชี่ยวชาญเรื่องนั้นเราก็เอาเอาของเขามาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับสุดยอดจริงๆครับถ้าใครดูรายการอยู่นะครับถ้าอยู่ภาคใต้อยู่ภาคกลางนะครับถ้ามาเชียงรายมาอำเภอเชียงแสนนะครับต้องมาร้านนี้ก่อนมาชิมอาหารมาชิมชานะครับ
มุมถ่ายรูปเราเยอะมาก
มุมถ่ายรูปก็สวยใส่ชุดอย่างนี้ถ่าย
ใส่ชุดมีแล้วก็มีห้องญี่ปุ่นด้วย
อ่า น้องญี่ปุ่นด้วยนะ
ด้านหลังจะเป็นเหมือน feeling เหมือนเราเข้าไปในเมืองญี่ปุ่น
อ๋อสุดยอดครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ ได้ค่ะ
พี่ฝนมากนะครับที่เสียเวลามาคุยกับ น๊อตตี้ ทอล์ค นะครับอย่าลืมนะครับติดตามรายการด้วยนะครับว่าเราไปต่อที่ไหนกันอีกนะครับวันนี้ต้องขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ